ทักษิณระทึก ศุกร์นี้รอลุ้นฎีกาอภัยโทษครั้งที่ 2 ได้ไปต่อหรือไม่ พลตำรวจโทรุทธพล เนาวรัตน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม กล่าวถึงกรณีนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้ยื่นทูลเกล้าถวายฎีกาขอพระราชทานครั้งที่ 2 กระทรวงยุติธรรมมีส่วนเกี่ยวข้องในการพิจารณาอนุมัติอย่างไรว่า เรื่องนี้ทราบว่ารัฐมนตรียุติธรรมคนเก่า ได้มีการเสนอไปที่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี แต่ตอนนี้เรื่องได้กลับมาที่กระทรวงยุติธรรมแล้ว ได้มีการตั้งคณะกรรมการพิจารณา โดยมอบหมายให้นางพงษ์สวาทนีละโยธิน ปลัดยุติธรรม ไปตั้งกรรมการขึ้นมา เพื่อช่วยดูเรื่องข้อกฎหมาย และค่อยให้ประมวลเรื่องเสนอขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนจะสรุปว่าสามารถขอได้หรือไม่นั้น ขอให้คณะกรรมการได้พิจารณาดำเนินการอีกครั้งหนึ่งก่อน ซึ่งให้เวลา 3 วัน ก็น่าจะประมาณวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม หรือวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม จึงจะมีการรายงานมาให้ทราบอีกครั้ง แล้วค่อยนำเสนอกลับไปใหม่ที่สลคอีกครั้ง ถามถึงเหตุผลที่เรื่องถูกตีกลับมาที่กระทรวง รัฐมนตรียุติธรรมกล่าวว่า ทราบว่าให้เรื่องกลับมาที่รัฐมนตรียุติธรรมคนใหม่ เพื่อให้รัฐมนตรียุติธรรมคนใหม่ มีความเห็นแล้วค่อยเสนอกลับขึ้นไปที่สลคอีกครั้ง